สวัสดีครับพี่น้องนะครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับ <coughs> ช่องไอ้หนุ่มนอนนาด้วยนะครับ ก็ทักทายพี่น้อง เอฟ ซี ย่ำเช้านะครับ นี่ก็เช้ามืดนะครับ เช้ามืดอยู่นะครับ ก็ตื่นขึ้นมาก็กินกาแฟนะครับ เพิ่มพลังนะครับ เป็นปกติพี่น้อง ตอนนี้คือไผกระซ่างนะครับ ตื่นขึ้นมานี่ ถ้าผู้ใหญ่ก็ต้องกินกาแฟนะครับ ถ้าเด็กน้อยก็กินโอวัลตินไมโลไปนี่ครับ ผมก็จะชงกาแฟ ผมจะกินกาแฟดำนะครับ เมื่อก่อนก็กินบ่ได้พี่น้อง แต่กินไปกินมาแล้วมันรู้สึกว่า เออ มันก็แซ่บดีกัน ขมๆจักหน่อยนะครับ ได้บรรยากาศกาแฟแท้นะครับ คือคลิปนี้พี่น้อง ผมก็จะมาพูดกับ เอฟ ซี นะครับ เมื่อวานมี เอฟ ซี คอมเมนต์ผมมาว่าร้านขายเสื้อผ้านะครับ มือสองนี่เขาขายได้วันละหมื่นนะครับ มันขายได้จริงไหมนะครับ ไอ้ส่วนตัวเนาะพี่น้องเนาะ ก็เว้าตรงๆเลยล่ะว่าก็บ่ได้ขายนำเพิ่นนะครับ แล้วผมก็บ่เคยขายเสื้อผ้ามือสองนะครับ มันก็อาจจะได้พี่น้อง <coughs> มันอาจจะได้นะนะครับ เพราะว่าเสื้อผ้ามือสองนะครับ ที่เขาขายตัวละ ห้าบาท สิบบาท ยี่สิบบาท อะไรอย่างเงี้ยนะครับ คนก็เศรษฐกิจบ่ดีนะครับ ก็อาจจะซื้อไปใส่ทำงานนะครับ ก็อาจจะซื้อไปใส่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนะครับ คือเขาบ่ได้ซื้อพวก อ่า เสื้อผ้าตัวละแพงๆนะครับ ก็จะไปซื้อพวกนี้มาใส่ทำงาน ใส่แล้วก็ทิ้งไปหรืออะไรประมาณนี้นะครับ ที่ว่าสกปรกแด่ก็บ่ต้องซักพี่น้องก็โยนเข้ากองไฟโลด <coughs> ก็อาจจะเป็นไปได้พี่น้อง แต่ว่าถ้าเรื่องกำไรนี่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามันจะยังได้กำไรดีเหมือนเดิมไหม เพราะว่าบอกตรงๆว่าผมบ่เคยขายนะครับ ผมบ่เคยขาย แต่นะครับ ผมก็เห็นพี่น้อง ตลาดเสื้อผ้ามือสองนะครับ แถวบ้านผมนี่ก็ปิดไปเยอะนะครับ เขาปิดไปเยอะเหมือนกันนะครับ มันไม่ใช่ว่ามันจะขายดิบขายดีอะไรขนาดนั้นนะครับ ว่าเศรษฐกิจอย่างนี้พี่น้อง ถ้าพูดเรื่องว่าอะไรมันที่มันถูกนะ มันก็อาจจะขายได้อยู่ แต่มันก็ไม่ใช่ว่าจะขายได้ทุกอย่างนะครับ แม่นบ่ล่ะ มันก็บ่ขายได้ทุกอย่างหรอกครับ เสื้อผ้ามือสองนะครับ บางคนก็มัก บางคนก็บ่มัก อย่างผมนี่นะครับ ผมก็บ่เคยซื้อใส่พี่น้อง ผมบอกจริงว่าผมบ่เคยซื้อใส่เลยนะครับ แต่ว่ารองเท้ามือสองนี่ผมเป็นคนที่ชอบนะครับ เป็นคนที่มักนะครับ แต่ว่าเสื้อผ้านี่ผม ผม ผมบ่มักนะครับ ก็แล้วแต่รสนิยมของไผของมันนะครับ พูดถึงว่าร้านเสื้อผ้ามือสองนะครับ แถวบ้านนี่ก็ปิดไปหลายนะครับ ปิดไปหลายคือกัน มันก็บ่แม่นว่ามันสิขายได้ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ คนที่ซื้อมานะครับ ซื้อเสื้อผ้ามือสองมาขาย ก็ซื้อเป็นกระสอบมาครับ ในกระสอบนั้นก็จะมาคัดกันอีกทีนึงนะครับว่า มันจะมีอะไรที่มันพอขายได้หรือขายบ่ได้ บางอันก็ได้ถิ้มคือกันครับ บางอันก็ทิ้งนะครับ เคยเห็นไหมพี่น้องที่เป็นข่าวที่มีช่วงหนึ่งนะครับ แถวบ้านผมนี่มีนะครับ ตามสี่แยกไฟแดงรอบเมืองนะครับ ก็จะมีรองเท้าคู่ละ สิบเก้า บาทมาขาย อันนั้นนะครับ คนก็รุมซื้อกันพี่น้อง อาจจะขายดีช่วงแรกๆครับ แต่หลังๆไปนะครับ มันก็ขายบ่ดี เอาไปเอามาพี่น้อง รองเท้าที่มากองน่ะมันเป็นขยะ เหมือนกันเสื้อผ้ามือสองนี่ก็คือเป็นขยะนะครับ ถ้าคนไม่ซื้อแล้วนี่ ก็ต้องฝังถิ่ม ไถถิ่ม หรือว่ามันก็เผามันก็อันตรายนะครับ อ่า ก็ต้องฝัง เพราะว่าผมเห็นร้านรองเท้านะครับ คู่ละ สิบเก้า บาทมาขายนะครับ พอดีเจ้าของที่รู้จักกับเป็นคนรู้จักกับผม เขาก็บ่นเหมือนกันพี่น้อง ว่า รองเท้ามือสองมา มาขายคู่ละ สิบเก้า บาท ตอนแรกแกก็คิดว่ามันเป็นรองเท้าถูก แต่ไปดูจริงๆแล้วคือมันเป็นขยะที่เขามาขายนะครับ คือเขาเป็นของที่เละถิ่มแล้ว คนก็ไปเลือกซื้อนะครับ ได้คู่ดีบ้างไม่ดีบ้างก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ว่าไผสิเห็นนะครับ และสุดท้ายก็เป็นขยะนะครับ นี่แหละ เอฟ ซี ถามผมว่า อ่า มันขายได้ดีวันละหมื่น ผมว่าจะขายได้นะ แต่ว่าเป็นช่วงแรกๆนะครับ ของถูกเป็นช่วงแรกๆ และเมื่อผ่านไปสักพักหนึ่งนะครับ คนเขามันก็เบื่อพี่น้อง คนเฮานี่นะครับ เบื่อไวเดะนะครับ เบื่อไว อะไรที่มาใหม่ๆถูกๆนี่ ก็จะไปหุ้มซื้อ ซื้อไปสักพักหนึ่ง มันก็เริ่มจืดจางไป กระแสมันตก มันก็เริ่มขายไม่ได้นะครับ คนที่เฮ็ดธุรกิจนี้ก็ไปเฮ็ดอย่างอื่นทีนี้นะครับ แล้วก็ถิ้มเสื้อผ้านี่เป็นขยะทีนี้นะครับ ก็ก่อให้เกิดขยะอีก มลพิษทางขยะก็ต้องฝังกันนะครับ แต่เมื่อก่อนนะครับ อืม เมื่อก่อนนี่ผมก็มีเพื่อนๆนะครับ ที่ผมเคยขายของที่ตลาดนัดนี่ ขายเสื้อผ้ามือสองนะครับ ก็เห็นจ่มกันคือกันพี่น้อง มันไม่ใช่ว่ามันจะขายได้ดีอะไรขนาดนั้นนะครับ นะ เศรษฐกิจจั่งซี้พี่น้องก็รู้อยู่ดอกครับว่าคนมักของถูก แต่ว่ามันก็ไม่ได้ว่าจะขายได้นะครับ หลายๆอย่างมันก็ขายยากคือกันนะครับ คือและอีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมเนี่ยก็เคยเห็นพี่น้อง มี มีคนเล่าให้ผมฟังเหมือนกันนะครับว่าขายเสื้อผ้าขายอะไรก็แล้วแต่นะครับ เวลาเราเขามาพูดให้เราฟังนะครับ โอ๊ย ขายดีคักดีแน่นะครับ ผ่านไปไม่นานพี่น้อง เลิกขายแล้วเจ๊งครับ คือ คือบางคนนี่บ่เคยขายของนะครับ คิดแต่ว่าขายของในวันละ สามหมื่น สี่หมื่น หรือวันละหมื่นนะครับ คิดแต่ว่า ไอ้ตัวนั้นเป็นเงินที่เข้ามาพากันใช้เพลิดเพลินเจริญใจ เอาไปเอามาพี่น้อง มันขายได้เงินตัวเองนะครับ สรุปสุดท้ายแล้วก็ทุนหายกำไรหดไปนะครับ นี่แหละนะครับ บางคนนี่ช่วงขายแรกๆนี่ก็สิดีใจก็สิเว้าผู้นั้นผู้นี้ฟัง สิหลงระเริงนะครับ แต่ที่จริงแล้วนะครับ มันเป็นเงินตัวเองนะครับ มันขายได้อยู่แต่เป็นเงินตัวเอง กำไรก็จักสิส่ำใดแม่นบ่ล่ะ เออ บัดนี้ก็ไปเว้าผู้นี้ผู้นี้ฟังเอาไปเอามามันก็ไปบ่ได้พี่น้อง ญ้อนว่าใช้เงินเกินนะครับ เห็นเงินเข้ากระเป๋าหน้าใหญ่ใจโตก็ไปบ่เป็นก็มีนะครับ อันนี้ผมก็ลองพูดในแนวคิดที่ว่าผมพอเห็นนะพี่น้องเด้อนะครับ ที่ เอฟ ซี เพิ่นถามมานะครับว่าเสื้อผ้ามือสองนี่มันสิขายได้บ่มื้อละหมื่นสองหมื่นนี่ ผมก็คิดว่าน่าสิได้นะครับ เพราะว่าผมบ่เคยขายดอก แต่เพิ่นขายอาจสิได้อยู่ แต่ว่าก็คิดเบิ่งพี่น้องว่าสภาพนะครับ เศรษฐกิจจั่งซี้นะครับ คนมักของถูกก็จริงนะครับ แต่ว่ามันก็เป็นแค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆนะครับ ที่คนสิซื้อของอิหยังก็แล้วแต่นะครับ ซื้อแล้วสักพักหนึ่งก็เบื่อก็ถิ้ม ร้านอันที่เราที่เพิ่นขายดีดีสักพักหนึ่งจักหน่อยก็คนก็บ่เข้าพี่น้อง เพราะว่าเขาจักสิไปซื้อมาหยังกะด้อกะเดี้ย มันแม่นอยู่ถูกก็จริงนะครับ ซื้อมาหลายมันก็รกเรือนรกซานแม่นบ่ล่ะ เออ อาจสิเป็นลักษณะนั้นก็ได้ แต่ว่าก็มีหมู่ขายคือกันพี่น้อง เสื้อผ้ามือสองนี่นะครับ ก็บ่ได้ขายดีปานนั้นนะครับ ก็บ่ได้ขายดีปานนั้นนะครับ ก็ของก็แพงคือกันนะครับ ของก็แพงคือกัน มันบ่แม่นของราคาถูกที่ทุกคนนะครับ หลายคนที่เข้าใจแล้ว เพราะว่าเขาซื้อเป็นสอบ ยัดสอบมานี่นะครับ จักสิขายได้จักโตนะครับ ไอ้หมู่นั้นอาจสิเป็นขยะก็ได้ ก็คือส่ำซื้อเลขล่ะนะครับ ก็บ่รู้ว่าสิโตได้โตดีนะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับที่อ่าคอมเมนต์มานะครับ ผมก็เว้าไปตามที่ว่าพอรู้จักนะพี่น้องเนาะนะครับ ขอบคุณนะครับที่คอมเมนต์แล้วก็ช่วยแชร์ช่วยกด ไลก์ Subscribe ให้ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ